เวลาที่เราสื่อสารให้กับผู้ฟังที่เขาไม่ได้เป็นคนมุสลิมเนี่ย กับวิธีการที่เราสื่อสารให้กับคนที่เป็นมุสลิมแต่กำเนิดเนี่ยจริงๆแล้วมันต่างกันเลยนะครับ มันต่างกันอย่างมากแล้วก็สิ่งที่เน้นย้ำ ว่า หลักการนี้ถูกต้องเนี่ยก็คือการที่ผมได้มีโอกาสนะครับเข้าไปร่วมโครงการหนึ่งนะครับของทาง มัสยิดฮารูนแล้วก็ที่จัดขึ้นร่วมกับโครงการจากประเทศมาเลเซียนะครับชื่อโครงการ ไอ พี เอส ไอ นะครับ ไอ พี เอส ไอ เนี่ยได้จัดโครงการที่เกี่ยวกับ การนำมัสยิดนะครับจัดทัวร์นะครับจัดทัวร์จัดทัวร์หรือจัดทริปที่ สุเหร่านะที่ประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ให้คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเข้าเยี่ยมชมนะครับ ทีนี้พอเขาเข้าเยี่ยมชมแล้วเนี่ยเขาก็จะเราในระหว่างที่เขาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมความสวยงามวัฒนธรรมและอาหารต่างๆเนี่ย เราก็แนะนำนะครับแนะนำเขาก็แนะนำเรื่องของ ความเป็นมุสลิมเนี่ยสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาต่างๆนะครับ อาจารย์ที่เป็นผู้ดำเนินโครงการนี้นะครับชื่อดาโตฮะยีคามารุดดีนนะครับท่านได้ก็ได้สร้างกรอบนะครับการที่จะสื่อสารนะครับระหว่างคนที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมที่เข้าเยี่ยมชมสถานที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้พัฒนาหลักสูตรรวมทั้งแนวคิดต่างๆแล้วก็เผยแพร่ตอนนี้ท่านก็ได้ทำงานร่วมกับมัสยิดฮารูนแล้วก็จัดโครงการเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็ในโครงการนี้เนี่ยมีหลายเรื่องเลยนะครับที่เน้นย้ำว่าการ การเผยแพร่หรือการแนะนำหรือการสื่อสารกับคนที่ยังไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมันมีองค์ประกอบหรือกรอบแนวคิดที่เราจะต้องให้ความสำคัญหลายอย่างมากนะครับ อย่างเช่นนะครับ เวลาที่เราสื่อสารเนี่ยเราจะต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็แสดงออกถึงความจริงใจว่าการสื่อสารที่เกี่ยวกับอิสลามนั้นน่ะไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเขานะครับหรือเปลี่ยนแปลงเขาหรือ convert เขาเป็นมุสลิมในทันทีหรือตอนนั้นนะครับหรือไม่ได้มีความตั้งใจใดๆเลยที่จะเปลี่ยนแปลงเขาเป็นคนอื่นนะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยมีเพียงแค่ส่งต่อนะเขาใช้คำว่า convey นะส่งต่อหรือผ่านต่อความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับ ให้ไปกับผู้รับเท่านั้นเองนะครับรวมทั้ง พูดในสถานที่ลักษณะของการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ให้เกียรติ ศาสนาเดิมของเขาด้วยนะครับส่วนใหญ่เขาจะเลี่ยงการพูดถึงศาสนาเปรียบเทียบเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับก็ในการสื่อสารเนี่ยที่คอร์สที่ผมได้เข้าไปอบรมมาเนี่ยเขาจะโฟกัสว่า เราจะไม่สื่อสารในตอนที่สภาพจิตใจเขาไม่พร้อมจะรับฟังนะครับคือเราจะคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่บางครั้งเนี่ยเราอยากจะพูดอะไรเนี่ยเกี่ยวกับอัลลอฮ์เกี่ยวกับศาสนาที่เรามั่นมีความมั่นใจเรามีความภูมิใจเนี่ย แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทันสังเกตความพร้อมหรือความรู้สึกของผู้ฟังเขาเขาพร้อมตรงไหนหรือเขารับข้อมูลได้อย่างไรบ้างนะครับนอกจากนี้เนี่ย ทางโครงการเนี่ยทางกรอบกรอบที่ที่ที่ทางอาจารย์ท่านแนะนำมาเนี่ยยังรวมไปถึงนะครับ การที่จะต้องเป็นการสื่อสารลักษณะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็สองทางนะครับไม่ใช่ว่า คือเวลาที่เราสื่อสารกับใครเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับเขาแล้วก็ ให้เวลาให้ความรู้สึกเชื่อมโยงกับเขานะครับนอกจากนี้เนี่ย ยังจะต้องนะครับ เป็นเรื่องของการที่ เรา สื่อสารสองทางก็คือไม่ใช่ว่าเราพูดฝ่ายเดียวนะครับหรือรับฟังด้วยนะครับ และดูเหมือนจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ตรงกันแล้วก็ยากที่สุดเลยนะครับในการสื่อสารกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมยังไม่ใช่มุสลิมแล้วเราเป็นมุสลิมเนี่ยในการสื่อสารที่จะเป็น ในเรื่องของประเด็นทางศาสนาเนี่ย ก็คือการไม่ตัดสินนะครับคือการไม่ตัดสินเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่หลายคนผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวมากนะครับเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่านี่สิมาหาฉันสิฉันสิ่งที่ดีกว่านะฉันเป็น อะไรที่ถูกต้องสวยงามอย่างเดียวทุกคนผิดหมดอันนี้คือความผิดพลาดเลยนะครับในการที่จะเป็นผู้สื่อสารที่ดีนะครับ ให้กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมหรือคนต่างศาสนิกฟังนะครับ เราต้องให้เกียรตินะครับแล้วก็เชื่อมั่นในความดีงามและความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ของเขาที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่าเรานะครับเพียงแต่ตอนนี้เขาใช้ศิลปะในการดำเนินชีวิตเนี่ยคนละรูปแบบกับเราเท่านั้นเองนะครับดังนั้นในการสื่อสารเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ย ในแนวคิดของท่านกามรุดดีนเนี่ยรวมถึงหลักสูตรเนี่ยเขามองว่าแทนที่เราจะไป ไปลุกล้ำในพื้นที่ทางจิตใจและกายภาพของเขาไม่ว่าจะเป็นการเคาะประตูบ้านหรือก็ตามเนี่ย เราอาจจะลองมีแนวคิดใหม่ที่ ที่เราให้เขามาหาเรานะครับเมื่อให้เขามาพูดคุยกับเราเมื่อเขาอยากพูดคุยกับเราแล้วเรา ก็ให้เครื่องมือให้คำปรึกษากับเขานะครับอย่างเช่นการที่เขามาเยี่ยมชมสุเหร่าเนี่ยการเยี่ยมชมของเขาเนี่ยมาโดยสมัครใจเขาอยากมารู้จักอิสลามเขาอยากมา เรียนรู้ศาสนาอิสลามอยากมาเข้าใจศาสนาว่าอิสลามเขาทำอะไรกันที่สุเหร่านะครับ เมื่อมาถึงเนี่ยอาจารย์ก็จะแนะนำเบื้องต้นพื้นฐานนะครับแล้วก็เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนะครับ ต่างๆนะครับว่าสถาปัตยกรรมมันมีความสวยงามอย่างไรนะครับแล้วก็เบื้องหลังสถาปัตยกรรมนั้นน่ะมันมีเรื่องราวอย่างไรนะครับ รวมไปถึงประวัติศาสตร์นะครับเรื่องของวิถีชีวิตท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้ฟังก์ชันต่างๆของของสุเหร่าเนี่ยในการดำเนินชีวิตของผู้คนตรงนี้เนี่ยใช้ในการอาบน้ำละหมาดเนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับตรงนี้อาซานเนี่ยเขาอาซานเนี่ย เขาอาซานอย่างไรนะครับแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ละหมาดทำไมถึงไม่มีรูปเคารพนะครับอันนี้เป็นเรื่องของตัวอย่างของการใช้สุเหร่าในการที่ตอบคำถามอธิบายว่าเรามีวิถีชีวิตอย่างไร นะครับนี่คือประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งเลยที่เราจะใช้เล่าให้ฟังยกตัวอย่างนะครับที่ผมไปมัสยิดฮารูนเนี่ยท่านอาจารย์ท่านอิหม่ามท่านก็ดูแลอย่างดีนะครับก็เล่าให้ฟังผมไปเจอกูโบร์นะครับของฮารูนแล้วก็ ไปเห็น กูโบร์ของทหารสี่ท่านนะครับทหารสี่ท่านนะครับ ซึ่งซึ่งเริ่มจากว่า ทาง ทางเกาหลีเนี่ยเขาจะแวะมานะครับเพื่อแสดงความให้เกียรติกับกับนายทหารทั้งสี่ท่านที่กุโบร์นี้ในทุกๆปีโดยไม่ได้ขาดนะครับทีนี้ประเด็นก็คือผมก็เลยสงสัยว่าเป็นใครนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ที่ที่ไปร่วมสัมมนาท่านก็เล่าให้ฟังว่า นี่เป็นทหาร ที่ฝังศพของทหารมุสลิมไทยนะครับ ที่ ไปรบนะครับในนามของทหารไทยนะครับแล้วก็ไปเสียชีวิตนะครับที่สงครามเกาหลีนะครับสามนายนะครับแล้วก็สงครามเวียดนามหนึ่งนายนะครับ ทั้งสี่นายเนี่ยฝังอยู่ที่มัสยิดฮารูนนะครับอันนี้คือคือประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์หนึ่งที่ เป็นเครื่องยืนยันว่าเนี่ยคือความใกล้ชิดนะครับของสังคมพุทธแล้วก็สังคมมุสลิมที่เราอยู่ร่วมกันมายาวนานแล้วก็คนมุสลิมคนจีนคนเชื้อสายทุกเชื้อสายที่ที่อยู่ในแผ่นดินไทยอยู่ในสยามมาตั้งแต่ยุคอยุธยาสุโขทัยก่อนหน้านั้น เราเราช่วยกันมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันในการสร้างชาตินะครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของ ของประวัติศาสตร์ที่อยู่กับสุเหร่าซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จากสุเหร่าเพราะบางหลายสุเหร่าเนี่ยบางทีเป็นร้อยปีเลยนะครับเป็นร้อยปีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป นะครับในนั้นก็จะมีเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือการที่เราไปดูศิลปะวัฒนธรรมในวัดบางแห่งเนี่ยเราก็จะได้รู้จักนะครับความอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทีนี้เนี่ยถ้าเราได้เล่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยหลังมีความให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างอย่างให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความเคารพในในความคิดความเชื่อที่ต่างกันเนี่ยผมเชื่อว่านะครับการสื่อสารความสงบสันติสุขตามหลักการของศาสนาอิสลามเราเนี่ยจะสามารถส่งต่อไปให้สังคมวงกว้างได้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นวงกว้างแล้วอย่างมีความสงบสุขนะครับถึงเราส่งไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นหรือไม่เป็นมุสลิมนั้นไม่ใช่ปัญหาของของเราอีกต่อไปแล้วนะมันเป็นเป็นเรื่องของที่เราได้ส่งมอบสิ่งที่ดีให้เขานะครับและเป็นประโยชน์แล้วก็ แล้วก็ให้ความเคารพผู้ฟังแล้วก็ให้ความ เคารพความเป็นมนุษย์และการตัดสินใจของผู้ที่เราสื่อสารด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจโครงการ อบรมลักษณะนี้นะครับซึ่งเป็นโครงการอบรมที่จัดโดยท่านดาโตฮะยีคามารุดดีนเนี่ยท่านสามารถติดต่อไปที่เพจของ ไอ พี เอส ไอ ได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะประสานไปกับทางมัสยิดฮารูนนะครับอิหม่ามธนรัตน์นะครับท่านอิหม่ามธนรัตน์นะครับท่านเป็นอิหม่ามที่น่ารักมากๆและเป็นคนหนึ่งเลยนะครับในหลายคนหลายร้อยคนที่ผมผ่านชีวิตของ ของการทำงานระหว่างพุทธมุสลิมมาเนี่ยท่านเป็นคนที่ผมเคารพเลยนะครับจากการสัมผัสนะครับในเพียงครั้งเดียวนะครับรวมทั้งท่านอาจารย์บรรจงบินกสันแล้วก็อาจารย์อีก สองสาม ท่านที่ผมได้เจอมาแล้วผมรู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับที่จะส่งมอบ ความสงบสันติสุขตามหลักการศาสนาอิสลามได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับการสื่อสารระหว่างผู้เป็นมุสลิมระหว่างการสื่อสารในเรื่องศาสนาของให้กับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมนั้นกับผู้ที่เป็นมุสลิมแต่กำเนิดไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ ใช้วิธีเดียวกันไม่ได้นะครับก็อยากจะฝากไว้กับทุกท่านนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับ